ผลการปฏิบัติงานเด่น ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ หนึ่งถึงเจ็ด ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยร่วมเป็นวิทยากรในโครงการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ สาม จังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าศูนย์และเจ้าหน้าที่ศูนย์เข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อป่าเขาใหญ่ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดาย ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ สี่ จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่ศูนย์เข้าร่วมฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรุ่นที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่าย จังหวัดระยอง ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดกาญจนบุรี สนับสนุนเจ้าหน้าที่ศูนย์ดูแลความปลอดภัยภายในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกทบทวนการกู้ชีพกู้ภัยให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดสตูล เจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกทบทวนการกู้ชีพกู้ภัยให้กับเจ้าหน้าที่วนอุทยานน้ำตกธารสวรรค์ และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา เราฝึกเพื่อเตรียมพร้อม เราซ้อมเพื่อกู้ภัย